สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันว่าช่วงนี้ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะกระเด็นออกมาเลยเนาะความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง อือหือพี่บีขอเปิดสามใบก็แล้วกันนะคะ เป็นพลังงานรวมเนาะสิ่งที่ดีรับไว้นะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีไม่ใช่มองข้ามผ่านไปนะ อืม เห็นไพ่ The Sun ไหมนะคะสามใบเนี้ยใบหลักเลยเป็นไพ่ Major เป็นไพ่ The Sun นะคะ หากมีความเสียใจนะคะในคำพูดหรือการกระทำใดๆช่วงนี้คุณเหมือนจะฮีลใจตัวเองได้นะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกสบายใจมากขึ้นนะคะเออก็พยายามเหมือนกับทำตัวเองให้สดใสร่าเริงนะอืม สำหรับในเรื่องของความเศร้าความเครียดที่มี มามาดูกัน คุณกับคนรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะในตอนนี้มันก็มีเรื่องเครียดเรื่องเศร้าอยู่นะคะความรู้สึกของคนรักของคุณพลังงานนี้นะคะอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะ เหมือนเหมือนยังมีความพยายามอยู่นะคะหากที่ผ่านมานะเขาเคยทำให้คุณเสียใจทำให้คุณ หัวใจแตกสลายนะคะกับเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะ ในช่วงเวลานี้เหมือนเขาพยายามที่จะทำให้ครอบครัวนะคะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะท้ายสำรับก็ยังเป็นไพ่ The Star ด้วยนะคะเหมือนว่าในช่วงเวลานี้ เขาค่อนข้างที่จะมี ความรู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่คนที่ ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะคะ หากยังไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันนะพี่บีมองว่านะคะเดี๋ยวเขาจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมานะอ่ะแล้วยังไงอีกนะคะมาดูความรู้สึกของคุณมั่งดีกว่านะ คุณเหรอเห็นไหมเขาคนนี้ก็เหมือนกับ เป็น คนที่คุณรักนั่นแหละนะคะอืมหากคุณมีใครในที่นี้อยู่หลายๆคนนะคะสมมุตินะเออ เขาคนนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวในดวงใจคุณนะไพ่ The Star นะคะ คุณก็รักเขาแหละนะมีทั้งไพ่อัศวินถ้วย The Star น่ะนะ แล้วก็ยังเป็นราชาไม้อยู่นะคะเขาก็บอกว่าเออก็เหมือนกับ เออเป็นลักษณะของ ในช่วงเวลาเนี้ยนะคะเหมือนกับคุณตัดสินใจละว่า ความรักครั้งเนี้ย เขาก็คือคนที่ใช่แล้วนะคะ เนาะก็น่าจะ happy ดีนะก็น่าจะ happy ดีอะความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะ อ่า มันก็ยังมีการติดต่อสื่อสารการไปมาหาสู่กันอยู่นะคะสำหรับบางคนบางท่านที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวเป็นคู่รักคนรักนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วก็มองว่าคุณทั้งคู่นะคะยังไม่ได้เลิกลากันไปนะยังมีจิตผูกพันกันนะคะถึงแม้ว่าบางคนนะคะจะมีปัญหาอยู่แต่ก็น่าจะเคลียร์ใจกันได้นะคะน่าจะเคลียร์ใจกันได้เนาะยังคงให้ค่าให้ความสำคัญกันอยู่นะคะ เอาแล้วยังไงสรุปขอคำสรุปหน่อยค่ะความรักครั้งนี้นะคะ อืม มันก็มีบางเรื่องแหละนะที่ มันไม่ถูกใจเราสักทีเดียวแหละนะในในบางเวลาในตอนเนี้ย เหมือนกับรู้แหละนะคะว่ายังคุยยังพูดยังไปต่อด้วยกันได้เพราะฉะนั้นอะไรที่มันทำให้ ความรักสั่นคลอนนะคุณก็พยายามที่จะนิ่งเลือกที่จะนิ่งมากกว่านะคะเลือกที่จะนิ่งเลือกที่จะไม่ไปพูดถึงมันไปนึกถึงมันประมาณนั้นเพราะฉะนั้น หน้าไพ่ของคุณถึงเห็นว่าคุณมีความสบายใจนะคะมีความสบายใจแต่ใน ช่วงของเวลาความรู้สึกอะบางมุมอะนะ คุณมีความเครียดอยู่นะคะเพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือไม่คุณกับเขาเนี่ยนะต่างคนก็ต่าง มีเรื่องที่ไม่พูดออกมานะคะพยายามที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกระทบกระเทือนมากไปกว่านี้นะคะดูท้ายสำรับนะเห็นไหม ยังเป็นไพ่ราชินี พระจันทร์ด้วยนะคะก็น่าจะลึกๆไปก็มีเรื่องไม่สบายใจอยู่นะเป็นพลังงานรวมนะคะมาขอคำแนะนำก็แล้วกันนะคะขอคำแนะนำขอคำแนะนำให้คุณนะคะคนที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้ในเรื่องของความรักค่ะปู่ The Star ขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมอืม เหมือนกับท่านบอกว่านะคะหากเขานะคะเป็น คนที่คุณมองแล้วนะคะว่าดีที่สุดว่าใช่แล้วนะคะแล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงเนาะ ราชินีไม้เท้านะคะก็ต้องพยายามที่จะประคับประคองกันไปนะคะอืมปล่อยให้สถานการณ์เนี้ยมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีการเสียใจ มีความกระทบกระเทือนใจกันอยู่แหละนะมีตัวแปรเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะนั้นสิ่งที่เห็นก็คือ ถ้าความ เขาเรียกยังไงถ้าพูดไปแล้วมันทำให้เรา ทะเลาะกันหรือมีปัญหากันเพราะนั้นก็ นิ่งไว้ก่อนนะคะนิ่งไว้ก่อนปล่อยสถานการณ์นี้ให้มันเป็นไปนะคะปล่อยไปเรื่อยๆก่อนนะแล้วมันก็น่าจะดีขึ้นนะคะเนาะมันก็น่าจะมีปัญหาแหละนะคะเกี่ยวกับเรื่องของตัวแปรขออีกสามใบ ขอคำแนะนำให้คุณอีกสามใบนะคะเรื่อง toxic พลังงาน toxic เนาะเรื่องราวเกี่ยวกับ ความรักที่มีตัวแปรนะคะตัวแปรนี้อาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็น คนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะพี่ปีถือว่าเป็นตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นก็ ต้องปล่อยปล่อยผ่านนะคะทำตัวให้มีความสุขเนาะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะเรื่องอะไรที่มันเป็นอดีตมันผ่านไปแล้วก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็ไม่จำเป็นนะคะก็ไม่ต้องไปรื้อฟื้นไม่ต้องไปขุดนะคะเออไม่ต้องไปขุดนะพี่บีเคยขุดแหละ <laughs> ขุดแล้วก็เป็นไงเสียใจเองเศร้าใจเองเพราะนั้นปล่อยผ่านไปไปบ้างก็ดีนะคะเออให้มัน แล้วกันไปนะคะก็พยายามอยู่กับตัวเองพยายามนิ่งให้มากนะคะอะไรที่ดูแล้วไม่สบายใจไปสอบไปหามานะ ดูแล้วไม่สบายใจไม่ต้องนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเขาเป็น The Star น่ะเป็นความหวังเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราอะ นิ่งให้ได้มากที่สุดนะคะนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้เนาะพลังงานของเขาเองเขาก็ยังมีความพยายามในความสัมพันธ์คุณอยู่นะคะเพราะนั้นพี่บีก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ